ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add LINE เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ ผมได้พระบูชาห้านิ้วหลวงพ่อเดิมมา เป็นเนื้อทองฝาบาทนะพี่ เก่ามาก โหพี่นึกสภาพนะ เก่าอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองเหลือง ถ้าเป็นขนาดห้อยคอนะพี่นะ โหโหราคาไม่ต้องพูดถึงเลย เก่ามากครับเอาพันห้า ไปทางบวกห้าสิบ สวย สวยมากจ้ะพี่ ทองเหลืองเก่ามากเก่าสุดๆเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ มีพระ บูชาสุโขทัยเก้านิ้ว องค์นี้ก็เก่า องค์นี้เอาสองพันห้าร้อยบาท สวยสุดพิชิกุเดิมๆเลยพี่ นี่ ดูครับสวยมาก เก้านิ้ว เดิมๆเลยพี่จ๋า เดิมๆเลยนะจ๊ะ เดิมๆเลยจ้ะ สวยมาก สำริดเลยจ้ะพี่ ถูไม่ออกพี่ถูก็ไม่ออกพี่ ถูก็ไม่ออกเก่าปึ๊กเลย ไม่ออกครับ ถึงยุค เอาสองพันห้าร้อยบาท ชอบโทรมา add ไลน์มาจ้ะ หลวงพ่อกวย หรือปีสองหนึ่ง หน้าตักห้านิ้วเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท ปีสองหนึ่ง หลวงพ่อกวย หนึ่งพันห้าร้อยบาทจะปลายทางบวกห้าสิบ องค์นี้ปลายทางบวกหนึ่งร้อยนะ พระติดวันงานประกวดพิโลกครับพร้อมใบประกาศจ้ะพี่นะ ใบประกาศมีเลยพี่ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ติดรางวัลที่หนึ่งพร้อมใบประกาศ ต้นลาม่า งานประกวดพิโลครับเอา สองพัน บาท เอา สองพัน บาทจ้ะพี่ เอา สองพัน บาทพร้อมใบประกาศนะมะเงิน ใบประกาศมาแล้ว แล้วก็มีพระชัยวัฒน์พระเดิม ออกวัดหัวงิ้ว หลวงพ่อเดิมพี่ พร้อมใบประกาศจ้ะพี่นะต้นลาม่าเลยใบประกาศชื่อผมเองเลย ผมเอาไปส่งงานพี่โลกมา เดี๋ยวแป๊บนะจ๊ะ ขอเยื่อนหน่อยไม่ถนัด พระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมพี่ ติดรางวัลที่หนึ่งพร้อมใบประกาศเลย เอาสองพันบาท เอาสองพันบาทพี่ งาแกะหลวงปู่สุน นี่ตัวเบลเลอร์เลยพี่ ยังใหญ่ยังใหญ่เก่าๆใหญ่ๆ ใหญ่มาก งาแกะหลวงปู่สุน ติดรางวัลที่หนึ่งงานพิโลกตัวเบลเลอร์เลย ยังใหญ่ เอาสองพันห้าร้อยบาทอันเนี้ย เอาสองพันห้าร้อยตัวใหญ่มากพร้อมใบประกาศต้นลาม่าเลย สองพันห้าร้อยบาท ติดรางวัลที่หนึ่ง ก็มีมีดเก้านิ้ว พระขัน พระขันพ่อเดิม พระขันพ่อเดิมเอาสองพันบาท เก้านิ้วนะ พระขันพ่อเดิมมาสองพันบาท เก่า มีเก้านิ้วด้ามไม้ฝักไม้ จับเงิน เอาสองพันบาท สองพันบาทนะ มีมีดใบข้าวพ่อเดิมด้ามเป็นกระดูกกำช้างแกะหรือพ่อฤาษี ห้านิ้ว เก่า มีตีนะเก่าๆแบบนี้เลย เอาพันห้า เอาพันห้า มาดูกันต่อนะ ดูดีๆนะ ดำงาฝักงา มีสาริกาพ่อเดิม เอาพันห้า ดำงาฝักงา แล้วก็ อันนี้มีดปากกา พอเดิมด้ามเป็น กระดูกกำช้างแกะด้ามแรกเลย แกะเป็นเสือ ด้ามแรกเลยนะ แกะเป็นเสือ เป็นกระดูกกำช้างนะ เอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาทพอเดิม กระดูกกรามช้างแกะมีด ปากกาเอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาท มีดปากกา กระดูกกรามช้างแกะพับปิดตา พ่อเดิม เอาเก้าร้อยบาทด้ามที่สอง ด้ามที่สองเอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาท มีดปากกาพ่อเดิม ด้ามที่สองแกะเป็นผ้าปิดตา เอาเก้าร้อยบาทปลายทางบวกห้าสิบบาท ชอบวันไหนทักมาได้เลย เหรียญหลวงพ่อลุ่ง กระไหลทอง เลี่ยมเงินลงยา ปีสองพันห้าร้อยเนี่ยฮะ เก่าเอาพันห้า นี่พี่หรือกรมหลวงชุมพร เลี่ยมเงิน หนึ่งพันห้าร้อยบาท เนื้อปากกา เนื้อปากกาพี่ สวย หลวงพ่อพรหมประสอนรอดเลี่ยมเงินลงยา เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เหรียญเก่าเนี่ยฮะโบราณ เหรียญขี่คอ หลวงปู่ทวด เล่มเงินลงยา เอาหกเอาพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ เกี๊ยวหมูตันอันละเจ็ดเอาอันละเก้าร้อยเนี่ย ถ้าเอายกคู่ลดได้ เคี่ยวหมูตัน อันละเก้าร้อย เอายกคู่ลดได้ เคี่ยวหมูตัน เขี้ยวเสือพระปาน ปลายเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เอาเจ็ดร้อยบาท งาแกะแพะหลวงพ่ออ่ำ เอาเจ็ดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาท สิงงาแกะสามขวัญประเดิม เอาเจ็ดร้อยบาท เขี้ยวเสือไฟแกะเสือพระปาน เอาเจ็ดร้อยบาท เขี้ยวเสือไฟแกะพระปิดตาพระเดิม พระปานพระปานพระปาน เอาเจ็ดร้อยบาท อี พี นี้ผม ต้องกราบสวัสดีนะครับ พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะ สวัสดีครับ